ครับสรุปผลรายได้ของบ่าวไก่โคกดอนบกมือนี้ครับ บ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะนะครับ สรุปรายได้ครับ เชฟเอกครับมาแต่เมืองนอกช่วงนี้โควิดตกงานครับเลยมาหาปลาเล่นกันซื้อแล้วครับ
เบิ่งพี่น้องปลาตองกาย
ปลาตองกายสองตัวครับปลาตองกายสองตัว
เอ้ย
ปลาบ่อาบน้ำตัวหนึ่งครับ ปลาบ่อาบน้ำตัวหนึ่งนะครับปลานกเขาน้อยครับ
ใหญ่ทั้งคนใหญ่ทั้งปลาอยู่บ่นี่เขาว่า
เขาน้อยสี่ตัว ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่
<laughs>
โอ้ยคนใหญ่ใหญ่ปลาก็ใหญ่
คนก็ใหญ่ปลาก็ใหญ่ เว้านัวหัวม่วนครับอีสานบ้านเฮาครับ
ครับ
ขอบคุณพี่น้องป้องปายนะครับ
ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อครับ
เออสุดยอดครับพี่น้อง
มันมาน้ำกันครับมันมาน้ำกันครับเป็นแห้งเชี่ยแห้งใจให้กันเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวไก่สิลาบแล้วปันแล้วสิให้พี่ให้น้องกินน้ำเบิดสุขุทุกคนเด้อครับสวัสดีครั
ขอบคุณพี่น้องครับที่ติดตามนะครับห้อยดินที่อีสานเบาไกล
บ ครับสวัสดีครับพี่น้อง
แค่หรอก
บ่าวไก่โคกดอนบก พาพี่น้องมา เอาปลาเหาะครับมีหยังว่าสิว่าปลาเหาะภาษาไทยภาษากำกำเอาไม้ขึ้นจากน้ำมันละครับพี่น้องนั่นนะครับเอาไม้ขึ้นจากน้ำเอาปลา หากินปลาครับนั่นนั่นพี่น้องพี่น้องนั่นพอใหญ่ใจละวันอัน เหียลงนะครับเพราะจะเอาไม้ขึ้นครับพี่น้องเอาไม้ขึ้นเพราะจะแล้ว บ่าวไก่ว่าสิผ้าเอาเหียใหญ่ร่องโปกกันหัวตอนี่ครับ ถ้ารุ่นเมืองปลาใหญ่น้ำกันก่อนครับพี่น้องถ้ารุ่นเมืองปลาใหญ่ ถ้าเบิ่งครับพ่อใหญ่ใจเราสิได้หยัง
เสื้อผ้ากูเบิ่งก่อนมันข้างใหม่อยู่บ่
ครับเซฟเอกครับเซฟเอก
สวัสดีครับ
เออ
ของเท
<laughs> อ่าถ้ารุ่นครับพ่อเราบ่
ยาเขา
พ่อเราบ่ พ่อตัวใหญ่มีอยู่บ่
มันแง่อยู่พี่
ไปเซฟเอกพาลุยเบิ่งกันนะห้าพ่อปลาใหญ่อยู่หั่น
ไม่ได้ยาสูบ
โอ้ย หาปลาครับมื้อนี้หาปลา
อันนี้เด้
ว้าย ปลาขาวครับปลาขาวน้อยขาวน้อย เพื่อน
ขาวน้อย
แวมได้พอจะได้สองตัวครับ หากินปูกินปลาหน่อยๆอย่างนี้นะครับ สายเบาไก่ชีวิตเบาไก่นะครับปลายังมันมองแหขึ้นมองๆอยู่หั่น หาในสู้เลย
บ่
มาครับพี่น้องเบาไก่เสียน
ยัง
สู้หนูบ่
คือไข่
เขาหน่อยมีอยู่
เบาไก่สิพาเอาเหียหางปกหัวตัวนี่ไว้
ปรากฏหน่อยตัวนึงอยู่นี่
รุ่นน้ำกันปรากฏครับพี่น้องปรากฏว่าท่าน
โอ้ย แล่นว่ามันจรวด
ของสูตรได้อีกแล้ว อันนี้ปลาสูตรปลาสูตร
อืม
ใส่ถุงได้จะเฝ้าว่าได้ได้ จับตรงไหนหรอวะ
เออโอ้ย
หืมทำต่อ
ตำต่อ โอ้ยเก็บเก็บเก็บ พอแล้วละ บ่ให้มันเข้ามา อืม เข้ามานี่
เออโอ้ยห่วย
ฮึ
พวกพวก
บ่
ว่าเสียง
โอ้ยกระตัวโง่แฮบ่จัก
หึ
โอ้ยแม่นแล้วเราบ่เอาออกจากอันนี้ เราบ่เอาโอ้โอ้โอ้บ่
โอ้ย
ลุกบ่
กดหน่อยตัวนี้หน่อยอยู่บ่
เฮ้อ เนี่ยฮะ
ไก่
เฮ้เค้กเรียบร้อยแล้วนั่น
กดหน่อยหน่อยหน่อยนี่บ่มันกัดหักแยงไว้นี่
มันมีสองตัวตัวหนึ่งตัวใหญ่กว่านี้
ว่านี่มันอยู่นี่นี่
ไปอ่ะ
แล้วกูซ่อมอ่ะโอ้ เออท้ายท้ายมันโดดโดดดีๆ ไม่ใจเฮ็ดแนวใดนี่ โอ้ละเงงละงัง อู้ อู้ใหญ่แท้
เอาออกจ้อย
โอ้ยไปซะจนได้
สงสัยกุ๊กกู
โอ้ยพอเคียงขึ้นอีกหน้าวะ
ใส่
ฮะ
อยู่ในแหนี่บ่
ไม่ใส่
เอาขึ้นอีกหน้า
เอ๊ะปรากฏตัวมึงหักแยงไงกูจับขึ้นอยู่เนี่ย
สองตัว
อึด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 
โอ้ยสู้นี่บ่
ปลาอันนั่น
เข็ง
ปลาอัน ออกทั้งตา
นกเขา
ปลาขี่สูตรครับขี่สูตรได้ขี่สูตรตัวนึงครับ
เปิดขี่สูตรบังหันออกไปอีกแล้วครับ
ครับโอ้ประมาณนกเขาครับนกเขานกกุ๊กกู้ครับนกกุ๊กกู้ตัวนึง
อันนี้แล้วมันปืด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 จริงแข็ง
โอ้ยนกกุ๊กกู้ครับนกกุ๊กกู้
แหม
โอ้ ตาเหลี่ยมก็ได้ครับ
หากสอง
เสียบเอกก็ได้ครับ เฮ็ดจังไหนล่ะพี่น้องแนวใส่กระท้อดินกระท้อเออเออ
เขาได้คนละตัว
เออ สองแล้วครับนกกุ๊กกู้ สองแล้ว
อันนั้นนกกับนกเหี่ยว
นี่ครับ
นกเกียบ
นกกีบ
นกกีบใส่นกกีบ <laughs> นกกีบครับนกกีบ ขารุ่นปลาแย้น้ำเบาไก่ครับ
เออมันอยู่กลางแหเราออกมาได้
ขารุ่นปลาแย้น้ำเบาไก่นะครับ เอาไก่กอดขึ้นให้พี่น้องเบิ่ง
เนี่ย
นกกุ๊กกู้อีกแล้ว กุ๊กกู้อีกแล้วครับกุ๊กกู้อีกแล้ว
มันใส่มืออีกแล้ว ปรากฏตัวใหม่
ทำไมวะกูกลัว
กุ๊กกู้ทั้งตา
โอ้ยมันเหยียบถือไปอีกปรากฏอีกแล้วเนี่ยเป็นตัวเก่าเลยอีกอยู่
ครับรุ่นรุ่นรุ่นกุ๊กกู้อีกแล้วครับกุ๊กกู้อีกแล้วกุ๊กกู้อีกแล้ว
กูลูกกู
พี่น้องก็ที่ว่าแนวไหนปานอันนี้ เบิ้งสิเอาหน้าให้มันเบิ่งพี่น้องเบิ้ง นี่คือนกเขาวะครับ ปลานกเขาหมอบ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  ปลานกเขาครับปลานกเขา สามเขาแล้วครับวันนี้สามเขาผ่านไป
หาได้ยัง กดว่ากดตัวอยู่นี่บ่ออกจักเที่ย
ฮะ
กดตรงหักแยงไว้หันอยู่นี่วะ ว่าหื้อแหขึ้นมาปลดไม้มาใหม่หลายบ่โล
มือแน่ แน่แน่
งาน้ำก็อยู่กลางพี่เว้ย ผ่านไหม นี่แล้วรุ่นนี้มันค่าเบ็ดเขาอยู่หัน
รุ่นนี้ละ เอาลูกมันก่อน โอ้ยปวดปวดแล้ว
กูบ่ทันหรอกเว้ย อยู่ข้าเสียพัวผู้ผู้ ไม่ร้ายเว้ย
เว้ย
ตัวพวกเจ้าว่ายังไงไปใส่ ยินว่าตัวบ่มีเจ็ดอีก
แม่นอยู่ อยู่ซื่อ
มันอยู่ในมันต่อน้ำดื่มนี่นะมันเจ้าหามันหอนอยู่สูงสูงไปแบบ นิ่มๆนวลๆไป
ตายจนคือบ่เห็นหรอกไก่
นี่ละ นี่น้องก็ตำดอก บ่แม่นดอก
เสียกาบใหม่บ้างเลยฮะ
มันอยู่สูงสูงดอกเอก มันอยู่น้ำงาใหม่ ออกนี่นี่ อึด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 พอแล้วครับพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
แม่นบ่ผู้ที่ฉันพวกข้างแห้ง
พูนข้างนะครับพี่น้องข้างแล้ว ถึกแล้วเดี๋ยวเบาไก่เสียวขึ้นในเบื้องครับจังสี่เลยครับพี่น้อง
ยังหลับปลาเข็งบ่
ปลาเขียงหน่อยครับ ไม่ใจว่าปลาเขียงหน่อย
เออเหยียบน้ำในน้ำ
ยินแต่เสียงผากๆอยู่
โอ้ยพื้นไหนเป็นพื้นไหนอีก
โอ้ยสิเอาใหม่มาเอาเนี่ยมามัดได้นี่ สิเอาอีหยังเกาะ
สนเข้า
เชือก
เออเสียกมาสนเข้าไว้ได้นี่
มันหันเชือก
พอดีแลนเขามากวางขามา
ปลาหยังล่ะ
ปลากายตัวนั้นละ
เก็บเอกครับ
แน่นบ่แน่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งหาลายมันก่อน
ยกปากมันน่ะนะ
ว้ายบ่ได้เด้ข้างมันนั่น
กัดไว้
บาดด้วยบาดมิดโกนนี่บาดตัวนี้ละ
ก็ขาดแล้วต้องมันอีกเลย อย่าย่างขึ้นมาหันไปนั่นนั่นยกหันขึ้นไปก็ได้เหี้ยนั่น
เนี่ย เอาไม่สิความได้
ย่าง ขาดไปก่อนละเหี้ยพื้นนี่ก่อน
โอ้ย เนี่ยอ่างเบาไกลได้แล้วครับพี่น้องแต่ว่าหันมาเดี๋ยวเอาปลาเอาปลาบ่เป็น เดี๋ยวเด้อ หยุดไปก่อนก็ได้
ข้างช่วงไหน ตามต่อ
พี่น้องครับเห็นบ่พี่น้อง้พี่น้อง
โอ โอ้
แผ่นแป้นครับแผ่นแป้น
โอ้
แผ่นแป้นแผ่นแป้นครับแผ่นแป้น
นี่แหละมันพูดปาดพูดปาด ไป
ตัวสกัดมัน
หมอหมดข้างหนึ่งออกข้างหนึ่งย่างข้างงาข้างหนึ่ง เอ้า
นี่ยังอีก
บอก
ไม่ต้องไปจอดจอดกันเนาะ โอ้ยใหม่อยู่แหบักเอกเพิ่นนี่ จักไม่ยังไม่ยัง
ยังยังบ่สอดยังบ่สอด
วัดอยู่ครึ่งอาทิตย์โตแล้ว
เอาเนี่ยเดี๋ยวอีก
มันสิเอาเขาบ่ได้มันบ่มือ
ยาดิอีก
ตัวเพียวเท่านี้เห็นเลยเนาะ
เห็นเห็นเสียงกูอีก
เห็นอยู่ในอยู่
มึงจะจกดิ ออกแล้วบ่เห็นบ่ ขนาดปลา ตัวบักใหญ่เด้ ยังย่ำหาบ่พอ
ว่าหูกี่ถูด ตายละแหเพิ่นนี่
เขาจะเจียวออกมันสิมาทุ่งไหนเนี่ย
นี่ดิบ่ได้มาเด้นี่ดิ
โอ้
นี่
ปล่อยลงไปมันบอกมัน
เบิ่งครับพี่น้องเสียให้เบิ่งบาดนี่ หาตีนแหมา เบิ่งบาดมันสิอยู่ใต้ตีนแห เห็นน่ะ เห็นน่ะเห็นน่ะ
ตกใจคือกัน
ว่าแต่เห็นอยู่ไสเนาะ
มึงจะทายว่าหากูเด้อบักทีม
<laughs> เออวะ
เฮ้อได้นี่
ใช้ไปตีแฮอยู่พี่
ได้แล้ว
ทางไปกับนี่
ปรากฏตัวหนึ่ง ตัวตัวตัวเอกหางเอียงน่ะ
อ่าพี่น้องบ้านเนื้อเบิ่งครับ
ของแข็ง
บ่าวไก่ได้ปลา ตองลาบสู้พี่น้องกินอีกแล้วครับลามมาแล้วเรียบร้อยครับ ลามมาแล้วลามมาแล้ว เอามาโซ่พอใจก่อนนะ
ใช่ล่ะ
เบิ่ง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 เฮ้
โอ้
ตองไก่ครับตองไก่ตัวหนึ่งสุดยอดวะครับ
ตาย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 
โอ้ย
เฮ้ย
เบิ่งพ่อใหญ่ใจครับเบิ่งน้าวไงพี่น้องครับไงเพลงยังคือคลิปครับ
ปลาเทียบปลาเทียบ
คือคลิป เอามาเบิ่งเบิ่งมามาเบิ่งตัวเล่าครับมาเบิ่งตัวแล้วครับอันนี้เต็มเต็มเอิกแล้วครับ
โอ้ โอ้
พูดครับเต็มอกอ้าวเต็มเอิก
โอ้ยสามอยู่บ่คือนี่
สี่กิโลครับคิดว่าประมาณสี่กิโลกว่านะครับปลาตัวนี้
สี่ดอก สี่เหยียบถึงหาเนาะ
ครับสี่กิโลเกือบถึงห้ากิโลครับ จักจุดครับเบิ้งพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าจุดครับโอ้ปลานี่สุดยอด
ไม่ไม่ตีเป็นเลขอยู่บ่
ปลาตัวนี้เก้าจุดครับ
สุดซอย้
โอ หมานหมานหมานครับพี่น้องหมานหมานครับ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆเด้อครับที่ตามบ่าวไก่ให้เป็นกำลังใจบ่าวไก่ อีกดนอยู่ครับบ่าวไก่จังสีแล้วครับ
ลามไว้ก่อน
ลามไปก่อนครับลามไปก่อนลามไปก่อนโอ้ยสุดยอดสุดยอดครับ
ใหญ่ๆอยู่
มีอีกอยู่หรอกครับมีอีกอยู่แต่ว่ากะสิ งุ่มกะสิใส่เวลาโดนเติบเนาะครับเนาะ
ไม่มันหลาย
ไม่มันหลายครับบ่าวไก่ครับอันพอใจพอจะเอาอันไม้ขึ้นแล้วครับผุ่นของเอเล่อยู่ผุ่นครับ
ห่วย
พูดฟังฟังพี่น้อง
ข้าง
<laughs>
ข้างเฮินเฮิน
เอ้ย
เบิ่งที่นะครับ
เอกเอาแหไปปลด เอาผืนมา
ปลาใหญ่
โอ้ยได้ให้เอาแล้วสิปลดเลย
ปลาใหญ่ปลาเนี่ยมันก็ยังอัน
เอาผืนหน่อยเอาผืนเอาเอาขึ้นไปไว้แล้วผืนนั่น
กลัวสิพ่อ
เอาผืนของกูมาสิปลดง่ายกว่า อันนี้มันหน่อย มันเหนียวอันนั้น
ครับลามไปแล้วเลยพี่น้องเอ๋ย
โอ้ย
ตองกายใหญ่ครับตองกายเก้าจุด
นี่ <laughs> แข็งแทนเทวะคิง
โอ้ยไผเห็นมันครับผู้ล่ะ ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากพี่ฝากน้องไว้นำนะครับ
ตัวหนึ่งก็จะปิว
เนี่ยว่าสิเบาให้เบิ่งเอาให้เบิ่งอีกก็ได้พี่น้องขนาด
ปิวแวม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 ปลาอย่างนี้หน่อยอยู่นี่หลอดแหบ่
จังสีอัน ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะครับสำหรับบ่าวไก่โคกนั้นบก บ่าวทีมครับเป็นผู้ ทายถ้ำ ฝากพี่ฝากน้องที่ตามบ่าวไก่ในเด้อครับผู้เหล่ๆดำๆหากินน้ำน้ำน้ำในน้ำโคกน้ำปลาน้ำดอนนี่นะครับ ให้พี่ให้น้องผมอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนเด้อครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ให้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนความเจ็บอย่าได้ความไข่อย่ามีเด้อครับสวัสดีครับ